สวัสดีครับผม เอ่อ มื้อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งทะเลครับเนาะ เบิ่งทะเลครับมื้อนี้มาเล่นทะเลครับมื้อนี้มาเบิ่งทะเลกันครับมื้อนี้ เบิ่งว่าช่วงนี้น้ำมันกำลังลงนะครับพอจะพามาเบิ่งทะเลนะ ไปเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่ช่วงน้ำลงครับนี่น้ำทะเลกำลังลงครับช่วงนี้ นี่ครับ ยามแลงครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงแลงที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ครับ น้ำทะเลมันกำลังลงครับช่วงนี้ น้ำพี่น้อง ไปเอาไปเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่ครับพี่น้องไป อยู่ในในทะเลนี่อยู่ช่วงมันน้ำลงนี่ไปครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับผม มึงแนมเห็นขันตอนแนมเห็นก่อนหมูเลยครับนกครับนก นกเพนจินนี่พี่น้องขาวๆยืนทะเลทะเลครับนกเพนจินครับพูดอ่ะ บ่ยานคนที่พี่น้องบินเข้ามาหาคนเลยครับพูดน่ะ นกเพนจินมาหากินหอยกินปลาครับน้ำมันลงครับหลายหลายหุ่นขาวสลาดหุ่นมิแต่ พี่น้องแนมเห็นบ่ครับพูดน่ะ นี่ในกล่องไม่รู้ว่าจะเห็นไม่เห็นครับน้ำมันกำลังลงครับ หุ่นรองแรงผมมันจะขึ้นอีกรอบนึงครับพี่น้องน้ำ นี่พี่น้อง ทะเลอยู่ข้างอยู่ข้างภูเขา ไปพี่น้องไป หุ่นมองแนมเห็นไกลหุ่นก็เป็นมองท่าเรือเป็นท่าเรือเขาพี่น้องใหญ่แห้งหุ่นนะ เข้าปลาหมึกเอาพวกปลาหมึกพวกกุ้งพวกหอยพวกเอาเข้าขึ้น เป็นท่าเรือเข้าขึ้นนะพี่น้องอยู่ทางหุ่นครับหุ่นหุ่น อยู่หุ่นครับหุ่นเนี่ยเห็นที่ไกลหุ่นพี่น้องเห็นไหมครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง งามงามพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเบิ่งเบิ่งนกเพนจินมาหากินปลาพี่น้องพุ่น ซึ่งข้างเมืองขางทะเลพี่น้องนี่เดี๋ยวนี้ครับสิพาพี่น้องเนี้ยมายางเบิ่ง นี่อย่างเนี้ย นี่ปูดิพี่น้อง ปูกระไร แต่ว่าปูนี่คือสีน้ำมันมาท่านดอกพี่น้อง มันแล่นเร็วเร็วไม่หู้ เนี่ยนี่พี่น้องเนี่ย อืม อืมอืม นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ปูหน่อยหลายๆครับปูหน่อย อันนี้เป็นหอยยังบ่พี่น้องนี่ครับนี่ นี่ครับ แต่หอยยังพี่น้องเนี่ย นี่ครับหอย หอยยังพี่น้องพี่น้องวันนี้ อยู่ในอยู่ในทะเลครับพี่น้องเป็นหอยยัง นี่ ปูพี่น้อง อันอันนี้ก็หอยแครงพี่น้อง นี่ก็เป็นกาบหอยนางรมนี่พี่น้องนี่ หอยนางรมมันจะมาติดอยู่น้ำมันครับนี่ หอยนางรมนี่พี่น้อง กาบหอยนางรมมันจะมาติดอยู่ก้อนหินก้อนอย่างนี้ไหมพี่น้องนี่ครับ มาติดอยู่กับก้อนหินเลยครับ นี่ ไปพี่น้องย่างบีแค่น้อยก่อนเล็กๆน้อยก่อน กำน้ำลงก่อนครับ ไปครับคุณนะคุณนกมันบินครับ มันมาหากินปลาบ่ย่านคนเลยเด้พี่น้องคุณ คุณครับคุณไปคุณนก สีผ้าพี่น้องย่างไปเลย มีอย่างเนี้ย พี่น้องเนี่ย นี่แหละครับ พี่น้อง เป็นจิน นกเจ้าก็มีนกเจ้าบ้านเฮาก็มีครับ แต่นี่ไม่ต้องหูปูหรอกพี่น้องหลายหลายคน นี่ครับ แต่มันบ่ได้ดอกว่าแต่ลงมานี่มันสิแล่นปั๊บปั๊บเลยครับเขาในร่องเขาในหูเลยแล่น ลองแตะเบิ่งพี่น้อง อืม อืม หลายแต่แล่นเร็วแฮงครับปู พี่น้อง ไปแล้ว ต้องปูดิพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเราไปเบิ่งเลย ครับ พี่น้องเนี่ย มึงก้อนก้อนหินนี่พี่น้องง่ายมากก้อนหิน ก้อนหินมันมีห้อย ไปพี่น้องไปต่อ ยังไปเลยไปเข้าครับ นี่ยังไงหอดหินนะพี่น้องเนาะ กี่หิน หินหินหินนี่พี่น้อง นี่ครับหิน มันเป็นก้อนหินแล้วมีหอยครับหอยมาจับครับพวกนี้เป็น หอยมาจับอยู่น้ำก้อนหินก็เป็นลักษณะนี้ครับ เป็นเบื้องน้ำครับมีหอยนางรมก็มีมาจับ หอยนางรมหอยอันนี้ หอยยังพี่น้องพี่น้องหอยยังไง นี่พี่น้อง หูครับหอยยังพี่น้องนี่ยัง ผู้ใดหู ตอบเบิ้งเลยครับเด้อ ผู้ใดหูนี่หอยยังหูนี่ ก้อนนี้หน่อย นกนี่ก็มึนได้พี่น้อง เป็นจิตนี่ก็ได้ อุ้ยตาย ย่างไปทางผมแล้วบ่พี่น้องมีหยัง กาบหอย กาบหอยยังพี่น้องกาบหอยนางรมบ่ครับ หอยนางรมใหญ่เลยพี่น้อง มีแต่ปูผมส่งพี่น้องเอ้ย ปูกับหอยครับ เริ่มค่ำแล้ว น้ำเริ่มขึ้นอยู่พี่น้องน้ำเริ่มไหลขึ้นมาอีกแล้วครับ ยามเช้ามันจะ ลงยามแลงมันจะขึ้น ต้องคนมาใส่อย่างน้อยพี่น้องเนาะ เอายังมาทิ่มไว้เนาะครับนี่ มีปูมีปลาอยู่บ่พี่น้อง ห้องคือแมวพี่น้องกันนี่ นี่ไก่บ่อย่างคนนี้พี่น้องคุ้นๆตรงกันเขา บ่อย่างคนยิงแค่ค่ำ ครับนี่ไก่นี่ นี่ ครับพี่น้องมีหยังบ่นี่ อืมแต่ปู มันจะปูเหรอพี่น้อง ปูน้อยครับหอย ปูน้อยพี่น้อง เรียกปูน้อยครับหอยครับ ปลาใหญ่มันคือสิลงมันเหรอพี่น้อง ปลาใหญ่คือสิว่ามีน้ำน้ำของน้ำตรงนี้น่าจะไปหมดแล้วครับนกมาหากินมาหน่อย ปลาใหญ่คือสิลงน้ำหมดแล้วผม ลงไปน้ำ น้ำแรงน้ำขึ้นน้ำน้ำ เอาสำนี้คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับเนาะ ไปมึงวิวงามภาพงามมั้งครับนี่ งาม ผมสิลาพี่น้องไปครับ นี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้กินครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนี่ก็เลย สิได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้อง มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกัน ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณครับ